อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เป็นเวลาประมาณตีห้ายี่สิบห้านาทีนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู การตกแต่งประดับประดาไฟ นะครับที่ สะพานนวรัตน์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าผมเชื่อว่าคนจะไม่เยอะนะ เขาเมื่อวานนี้ก็ปิดถนนนะครับเพราะว่า เพื่อการตกแต่งถนนเพื่อการตกแต่ง ประดับประดาไฟไปดูกันนะว่าเขาทำทำหรือยัง <laughs> หรือว่ายังไม่ทำ หวังว่าเขาคงเปิดไฟอยู่นะ ไอ้ย่าลืม มาดูกันต่อนะครับเปิดว่ามาเติมน้ำมัน ดูซิว่าเป็นยังไงนะช่วงเช้านะครับ เส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ผมต้องผ่านทุกวันนะครับ วันนี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับ ตีห้าช่วงนี้อากาศ หน้าหนาวนะก็จะมืด จะสว่างช้านะครับ ให้ดูกันนะว่าเขาเขาตกแต่งประดับประดาขนาดไหนแล้วนะ ถ้าเป็นช่วง ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยผมเชื่อว่าบริเวณเนี่ยรถติดมากนะครับช่วงนี้เชียงใหม่นะครับทำใจเลยนะ ติดหนัก ติดหนักมาก นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาเปิดไฟไหมอ่ะ เดี๋ยวมันจะก่อนจะถึงข้ามสะพานนวรัตน์เนี่ยจะต้องติดไฟแดงนะครับ ดูซิว่าหน้าตาถนนเป็นยังไงสะพานเป็นยังไงนะครับ ไฟเขียวพอดีเลย ดูหน่อยเซ ไอ้ยาเขาไม่ให้เลี้ยวโอ้โหเป็นไงวะเนี่ย ตายแล้ว ให้เห็นไหม เขาจะปิดอยู่นะครับยังไม่ให้ผ่านนะ โอเค <laughs> เท่านี้ก่อนละกัน ผมรู้ผมไปไม่เป็นแล้วเนี่ย โอ้ออกข้ามสะพานนี้ อันนี้สะพานขัวเหล็กขัวเหล็กอยู่อย่างนี้โอ้มันวันเวนี่หว่า ตายแล้ว วิ่งไปยังไงวะเนี่ย ไปไม่เป็นเลย <laughs> โอ้ยตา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 ย ไปยังไงวะ กลับรถ โอ้ยตายแล้ว นะครับ ออกยังไงวะเนี่ย เอ้ยโอเคครับ <laughs> เท่านี้ก่อนละกันเงงแล้วเนี่ยไปไม่เป็นเลยโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่นะคราวหน้านะครับ น่าจะเปิด พรุ่งนี้มั้งหรือไม่ก็วันนี้แหละเปิดนะสะพานนะเขาก็ประดับประดาไฟโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้เป็นยังไง นะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับสวัสดีมาดูกันต่อไปครับ นี่เลี้ยวเข้าทางนี้ตลาดวโรรส เขาปิดนะถนนเมื่อสักครู่นี้เขาปิดนะ นะครับ เนี่ยให้ไปดูบรรยากาศ ตัวเมืองเชียงใหม่ในช่วงเวลาเช้ามืดนะ ตีห้าครึ่งนะตอนนี้ตีห้าประมาณตีห้าสามสิบแปดแล้ว ขวามือที่เพื่อนๆเห็นในสะพานลอยเนี่ยคือตลาดวโรรสที่จะมีดอกไม้สวยๆเยอะแยะแล้วก็เป็นสินค้าพื้นเมืองกันที่เนี่ยนะหรือว่าเรียกว่ากาดหลวงนะถ้าจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่ากาดหลวงนะครับเพราะ ตรงนี้จะมีคิวรถรถตู้นะไปแม่กำปองซ้ายมือเนี่ยตรงที่รถแดงเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะมีรถตู้จอดอยู่นะ แม่กำปองเนี่ยรถตู้เห็นไหม เนี่ยไปเป็นเป็นคิวรถตู้ไปแม่กำปองนะครับ ตอนนี้แม่กำปองก็คนเยอะมากเลย <coughs> อยากให้ดูแล้วกันบรรยากาศยามเช้ามืด ซึ่งนักท่องเที่ยวยังส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ๆต่างยังหลับไหลกันอยู่นะครับ นะผมต้องอ้อมมาทางนี้นะปกติเนี่ยผมข้ามสะพานนวรัตน์มาจบแล้วนะเข้าถนนช้างคลานแต่วันนี้เขาปิดถนนข้ามไม่ได้นะครับข้ามไม่ได้ เนื่องจากว่าเขากำลังประดับประดานะตกแต่งให้เป็นสถานที่เอ่อเขาดาวนะ เขาดาวในวันปีใหม่นี้นะครับ นี่และซ้ายมือนี่เป็น วัดอุปคุต แล้วก็จวนผู้ว่านะติดกันนะ ไม่เป็นไร โอ้โหแต่ใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกประมาณห้านาทีนะจากตรงนู้นมาเมื่อกี้นะครับ โอเค นี่ก็คือเข้าถนน ช้างคลานแล้ว ตรงบริเวณเนี้ย จะเป็นเรียกว่าไนท์บาซ่า เนี่ยถ้ามาเดินช่วงกลางคืนจะมีร้านรวงเต็มไปหมดตรงนี้นะครับ ผมเคยมาเดินครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆนะเมื่อตอน หลายสิบปีแล้วตอนมาเชียงใหม่ครั้งแรกมาเดินนะ ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะ ก็ไม่อยากก็ใครจะไปเชื่อได้ว่าผมกลับไปอยู่ที่อยู่ที่นี่อีกเนาะ นะนี่แหละก็อันนี้คือถนนเนี่ยเนี่ยบริเวณเนี่ยไนท์บาซ่าหมดเลย แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าถนนช้างคลานหรือเปล่าเส้นนี้นะ สี่แยกข้างหน้าไปเนี่ยครับเป็นวัดช้างคลานเอ้ยเป็นถนนช้างคลานแล้ว น่าจะนะ โซนนี้ก็เป็นโซนที่นักท่องเที่ยวมากันเยอะกันเยอะนะครับ นะ ซ้ายมือนี่เป็นวัดนะ จำชื่อไม่ได้วัดอะไรวัด อะไรวะ จำไม่ได้จริง เนี่ยแยกนี้ไปก็เข้าถนนช้างคลานนะครับ รถติดนะก็เนี่ย ช่วงนี้เทศกาลนะวันนี้วันที่ยี่สิบแปด เอายี่สิบเก้าแล้วดิยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า น่าจะยี่สิบเก้านะวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับ ก็ เอาบรรยากาศยามเช้าเช้านะเช้ามืดเลยมาดูว่าคนเมืองเขาเขาเขามีวิถีชีวิตกันยังไงแล้วก็ นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ยังไม่หลับไม่หลับไม่นอนกันนะ นะอาจจะ มีไปเที่ยวโน่นนี่นั่นแฮงเอาท์กันนะกลางค่ำกลางคืนนะเนี่ย แล้วก็รถที่ขับกันเนี่ยหลังๆมาเนี่ยจะเป็นรถพวกเช้ามืดจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าโน่นนี่นั่นนะ ช่วงนี้กลางคืนอย่างเงี้ยเช้ามืดเนี่ยต้องระวังเลยนะครับเพราะว่า คนเมาเยอะ คนขับรถแบบเร็วๆกันเยอะอะไปก่อนเลยมึง รีบจัง นะ นะโซนนี้ก็มีเนี่ยด้านซ้ายมือเป็นโรงแรมแชงกรีล่านะครับ เมื่อปีที่แล้วอ่ะตอนปลายน้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็เนี่ยซ้ายมือเนี่ยเป็นโรงแรมแชงกรีล่าก็ เป็นโรงแรมเดียวนะในเขตเนี่ยโซนนี้ที่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเพราะว่าเขาทำประตู ทำที่กั้นน้ำอ่ะ ได้อย่างดีมากเลยอ่ะ นะครับเป็นที่เดียวนะที่ที่ไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ตรงบริเวณนี้ นะ โซนนี้ก็จะมีเมื่อก่อนจะมีพวกอ่า เป็นอะไรอ่ะเป็นร้านเป็นสปาเป็นนู่นเพราะอยู่ใกล้กับโรงแรมแชงกรีล่านะก็จะมีสถานบันเทิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อสองปีที่แล้วแต่ว่าหลังๆมาก็มียังมีเหลืออยู่นะเป็นผับเป็นเทคเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีอยู่นะครับ นะก็ โอเค นี่แหละแยกนี้ไปก็เนี่ยก็จะเป็นตรงเอ่อเป็นเส้นเนี่ยก็เส้นถนนช้างคลานแหละแล้วก็ มันจะมีอยู่ตรงนี้ถ้าที่แนะนำนะถ้ามาถนนช้างคลานเช้าเช้าจะมีร้านกาแฟร้านขายชาเป็นร้านอิสลามนะฮาลาล อ่าเพื่อนๆที่ชอบกินพวกโรตี มัตตบะนะมัตตบะไส้อั่วเคยกินไหมเออมัตตบะไส้อั่วที่นี่นะมีมี ถ้าเพื่อนที่ชอบอยากลองลิ้มลองอะไรแปลกๆลองมาที่นี่นะผมจำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านผ่านเอาไม่ผ่านนี่หว่าเราหยุดก่อนนะแล้วก็นี่แหละไม่ไกลนะในโซนเนี้ยจะมีของกินเต็มไปหมดเลยนะถ้าช่วงเช้าๆเพื่อนๆแบบเขาเปิดเร็วไงเช้ามืดเปิดแล้วนะครับก็จะมีคนไปนั่งเป็นเป็นร้านคล้ายๆสภากาแฟครับแต่ว่าเป็นร้านใหญ่มีอาหารคอนเสิร์ตมีเมนูหลากหลายเลยนะคะ ก็ก็เช้าเช้ามืดลองหาอะไรรองท้องก่อนเดินทางเที่ยวก็แนะนำว่าให้มาร้านนี้นะโอเค เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ เอ่อรีวิวถนน ตอนกลางคืนนะเช้ามืดตอนเช้ามืดนั้นในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ